คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงพิสูจน์ชีวิตจริง ผมได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณลุงพิการตาบอดท่านหนึ่งนะครับ เมื่ออดีตนะครับก็เคยทำมาหากินด้วยการเป็นนักร้องประจำวงดนตรีคนตาบอดนะครับจนได้รับสมญาว่าลุงคาราบาวนะครับหลังจากที่หัวหน้าวงได้เสียชีวิตลงนะครับลุงก็มาล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ แล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนนะครับที่จะพึ่งพาอาศัยได้ แต่ทุกวันนี้นะครับลุงยังโชคดีที่ได้คนรู้จักนะครับช่วยเหลือโดยการให้ที่พักพิงและก็ดูแลกันตามมีตามเกิดนะครับผมได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมและนำความช่วยเหลือไปให้ลุงแล้วไปติดตามในช่วงพิสูจน์ชีวิตจริงครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
ฉันยังไม่มืดลงแม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะหลางไปไม่หวนกลับคืนมา ก็จางไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วัน เวลาเพราะเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมาถึงเมตตาฉันบางเป็นครั้งครา ในโลกความมืด
บทเพลงของศิลปินวงคาราบาวที่คุณลุงเอกหรือคุณลุงคาราบาวในวัย 50 ปีขับร้องในวันนี้ได้อย่างแม่นยำเป็นบทเพลงโปรดที่คุณลุงแทบจะร้องทุกวันในสมัยที่ยังตระเวนร้องเพลงกับวงดนตรีคนตาบอดหารายได้เลี้ยงตัวเองเมื่อหลายปีก่อน แต่หลังจากหัวหน้าวงเสียชีวิตสมาชิกในวงพากันแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเองส่วนคุณลุงนั้นก็โชคร้ายล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ไม่มีญาติพี่น้องที่จะพอพึ่งพิงได้ โชคดีที่มีคนใจบุญให้มาอาศัยอยู่ด้วยและช่วยดูแลกันไปตามมีตามเกิด คุณลุงบอกว่าพิการตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดจดจำอดีตได้ไม่มากนักเพราะมีอาการหลงหลงลืมลืมแม้แต่ชื่อจริงนามสกุลจริงก็ยังไม่สามารถบอกได้
ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ
อืม รู้แต่ว่าชื่อเอกใช่ไหม
ครับ
แล้วเริ่มป่วยตอนไหนรู้ไหมเนี่ย
จำได้ก่อนมันจะปวด มันเวียนหัวก่อน
อืมเวียนหัวแล้ว
เวียนหัวแล้ว
ครับเดินไม่ไหวไม่มีแรง
ครับ
แล้วมันชาไปเลยเหรอหรือยังไงครับ
คำชาไป
ชาก็เลยลุกไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
อืม
ทุกวันนี้ลุงจึงไม่มีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน หรือหลักฐานที่สามารถรับสิทธิ์การช่วยเหลือของภาครัฐใดๆได้เลย เรื่องราวชีวิตของคุณลุงผู้มีหัวใจไม่แพ้ ถูกส่งมาถึงคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์จึงได้เดินทางไปเยี่ยม และนำความช่วยเหลือไปให้ที่บ้านหลังเล็กๆในอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
ถึงยากถึงยากถึงยากจนไม่มองคนเยียนเยียด พี่แอดมาเองวันนี้ ลุง สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ลุงชื่ออะไร
ชื่อคาราบาว
ไม่ชื่อของลุงจริงๆอ่ะ
ลุงคาราบาว
ลุงคาราบาวมีคนดูแลใช่ไหม
ครับมีคนดูแลอยู่เหมือนกันครับ
มีภรรยาไหม
อ๋อไม่มีครับภรรยาไม่มี
ลูกหลานอะไรมีไหม
ไม่มี
ตัวคนเดียวเลย
ครับ
โดดๆเลยแล้วมากินข้าวนี่ใครหาอาหารอะไรให้กิน
ก็ได้คุณพ่อแหละครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ก็เรียกแกโชเฟอร์
อ๋อเป็นคนที่พาเราไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วอยู่เขามากี่ปีแล้วครับ
ก็หลายปีแล้วเหมือนกันครับจำไม่ได้
จำไม่ได้เขาก็เลี้ยงดูเราอย่างนี้ตลอด
ครับ
ร้องเพลงให้ผมฟังสักนิดนี้ท่อนนี้คาราบาวเพลงอะไรนะที่ชอบร้องอ่ะ
ยากจนไม่มองคนเหยียนเหยียดไม่ลังแกลังเกียจคิดเบียดเบียนใจใครมีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน
คนจนจนแต่รวยน้ำใจใครจะว่ายากจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่ อ๋อปกติแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าลุงคาราบาวเนี่ยหมายถึงว่า จะร้องเพลง พี่แอดคาราบาวซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ครับ
สู้ชีวิตต่อไปมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็มาซ้ำเติมเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องสู้ต่อไป
ครับใครก็ไม่อยากจะกันแบบนี้ครับ
ใช่ใครก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
แต่เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องยอมรับมันนะ สู้ต่อไปนะลุงนะ
ครับ
คุณบิณฑ์ได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น 10,000 บาท และ AIS สนับสนุนอีก 10,000 บาท ให้เป็นเงินสำหรับใช้ในการเดินทางไปหาหมอในยามที่เจ็บป่วย ซึ่งตลอดการพูดคุยสอบถามเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมานั้น คุณลุงไม่แสดงออกถึงความท้อแท้สิ้นหวัง เพราะที่ผ่านมาได้ผ่านความยากลำบากมาตลอดชีวิต แต่คุณลุงหวังว่าสักวันอาการป่วยจะหายดี พอมีเรี่ยวแรงในการตระเวนออกไปร้องเพลง ที่เป็นอาชีพที่เคยสร้างความสุขให้กับคุณลุง
ชีวิต ยังไม่มืดลง
และผู้ฟังได้อีกครั้ง
แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง
ไม่ดีเบสด้วยนะเบส
จะหลางไกลไม่ควรกลับคืนมาออกจากไปบนทางที่โซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลาก็เศษเงินเศษทานผู้ผ่านมาคือเมตตาฉันบาง
เรื่องราวของลุงคาราบาวนะครับผมอยากให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับให้สำหรับคนที่กำลังท้อแท้ หมดหวังไม่มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต ได้เห็นว่ายังมีอีกหลายชีวิตนะครับที่กำลังเผชิญกับความทุกข์เข็นไร้ที่พึ่งพาเขายังมองชีวิตอย่างมีคุณค่ามีความหวังเป็นเครื่องนำทางให้สู้ต่อไปอย่างไม่ยอมสิ้นหวังครับ